สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นับ Wrap Up เวลาบ่ายนะครับ ก็มาพบกันนะครับเช่นเคยนะครับตอนบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็ทิศทางของ ตัวของตลาดหุ้น ในช่วงเช้านี้นะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในอาการที่แกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะครับ โดยตัวของ นับ index เนี่ยก็เคลื่อนไหวนะครับ บวกไปประมาณ สาม จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวของ SET เนี่ยก็บวกไป หนึ่งจุด เก้าหนึ่ง จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ทั้ง SET แล้วก็ SET เนี่ยสามารถที่จะพลิกกลับมาในแดนบวกได้ นะครับ หลังจากที่ ตอนช่วงนะครับ ตอนช่วงเปิดตลาดเนี่ยก็ถอยลงไปก่อนนะครับ ถอยลงไปในแดนลบก่อนที่จะเริ่มที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เนี่ย ก็มี ปรับตัวแบบผสมผสานนะครับตัวของนิกเกอิญี่ปุ่นเนี่ยลบไป ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดหรือ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของไต้หวัน weighted เนี่ยลงไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทั้งจีนแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยนะครับ ในยืนในแดนบวกได้โดยเฉพาะ จีนเนี่ยบวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฮ่องกงเนี่ยบวกแรงมากนะครับ ห้าร้อยห้า จุดหรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงหนุนจากหุ้นอาลีบาบาเนี่ยที่บวกแรงไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นประเด็นความหวังเรื่องนะครับการที่มาใช้เครื่องมือ เอ ไอ มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการนำผลิต ชิปเป็นของตัวเองด้วยนะครับตรงนี้คงยังต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดส่วน อ ของเรานะครับก็จะมีตัวของนะครับตัวของบาบาแปดสิบที่อ้างอิงกับกรุงไทยเหมือนกันนะถ้าเรามาดูชาร์ตเนี่ย นะครับวันนี้ก็เปิดกระชากขึ้นแรงเลยนะครับจาก สี่บาทแปดสิบ เนี่ยขึ้นมาที่ ห้าบาทหกสิบห้า นะก็ถือว่า ขึ้นมาค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะครับก็อาจจะเป็นไปตามทิศทางของ ตัวหุ้นอ้างอิงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในช่วงที่หุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซาในช่วงนี้นะครับแล้วก็ เรื่องกระแสข่าวการเมืองคงไม่พูดไม่ได้นะครับถ้าเรามาดูเนี่ยในส่วนของการเมืองบ้านเรานะในช่วงนี้เนี่ยทาง ทางพรรคส้มนะครับหรือว่าทางพรรคประชาชนเองเนี่ยช่วงนี้ก็เนื้อหอมนะครับเพราะว่าทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ตามจีบแบบใกล้ชิดเลยซึ่งการประชุมพรรคช่วงเช้าของ พรรคประชาชนเนี่ยก็ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าจะไปยกมือโหวตนายกให้กับพรรคไหนกันแน่นะครับซึ่งสถานการณ์การเมืองเนี่ยเราก็มองว่ามันยังค่อนข้างที่จะเป็น overhang นะในช่วงนี้ซึ่ง แน่นอนมันก็ ทำให้เราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ take view ต่อไปได้นะว่า เราจะลงทุนไปในทิศทางไหนนะหุ้นกลุ่มไหนมันจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับไม่ว่าพรรคไหนจะมาเนี่ยเราก็มองว่าอยู่ไม่นานนะครับระยะเวลาเนี่ยอาจจะแค่ อยู่ได้ถึง ไม่เกินสิ้นปีหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ ระยะสั้นเนี่ยแน่นอนมันก็กดดัน sentiment นะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของ fund flow ที่ยังคงไหลออกต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้รายงานไปนะเมื่อ เดือนที่แล้วขายหลักหมื่นล้านนะแล้วก็ short futures เนี่ยเกือบ สามหมื่น สัญญาตรงนี้ก็เป็น sentiment ที่ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกราฟทางด้านเทคนิคนะวันนี้เรามาส่องหน่อยว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่ Impact กับตัวของดัชนีบ้างนะครับ อ่าเรามาดูนะวันนี้เขาบอกว่าหุ้นกลุ่ม commerce เนี่ยมากันยกแผงเลยนะครับ ก็นำมาด้วย ซี พี โอ นะบวกมา หนึ่ง บาทหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทั้ง ซี อาร์ ซี บวกมาเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ซี พี เอ็น เนี่ยนะครับก็บวกมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะผลักดันเซ็ตขึ้นไปพลิกกลับลบมาเป็นบวกได้นะครับรวมถึงตัว Advance ด้วยบวกมา สาม บาท ตัวที่กดดันดัชนีก็ยังเป็นตัวใหญ่ๆนะครับก็จะมีกราฟเนี่ยลงมา หนึ่ง บาทแล้วก็เดลต้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองตัวหลักๆที่กดดันดัชนีอยู่นะครับถ้าสองตัวนี้ลบไม่ได้เยอะมากเนี่ยช่วงบ่ายเรายังมีโอกาสนะที่จะประคองแดนบวกแต่ว่าดูแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ง่ายนะครับเพราะว่า ยังมีทั้งตัวที่อาจจะลบมากขึ้นนะครับอย่างเดลต้าเนี่ย ถ้าถอยลงมาต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยระยะสั้นก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ นะครับเราก็กลับมาดูที่ภาพ SET Index ในเชิงเทคนิคนะ นะครับวันนี้เนี่ย ทางพิติให้ไว้นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะแล้วก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็แน่นอนภาพยังทางเทคนิคเนี่ยยังเป็นการประคองตัวยังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยแหมตอนนี้ก็กำลังสู้กันอยู่นะครับระหว่างเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันนะแล้วก็ เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน ต้องต้องดูนะครับว่าจะ ไปในทิศทางไหนนะครับ ระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันกับสองร้อยวันนะครับตอนนี้ยังประคองตัวอยู่หนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ยยังไม่หลุดยังพอยืนได้นะครับแล้วก็มาดูที่ SET ห้าสิบ นะครับล้อกันไป ระยะสั้นเนี่ย SET ห้าสิบ เองนะครับก็ถือว่าถอยลงมานะแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยลงมา low แปดร้อยสามเนี่ยใกล้ๆแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันตรงเส้นสีชมพูเนี่ยแหละครับยังยืนปักหลักไว้ได้เนี่ยก็แน่นอนดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะมี rebound เล็กๆนะครับแต่ว่าแน่นอน แนวต้านสิบวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณประมาณแปดร้อยสิบห้าจุดเนี่ยตรงนี้คงผ่านยากนะครับก็น่าจะเป็นการประคองตัว sideway แล้วก็ volume เนี่ยคาดว่าอาจจะเห็นต่ำ สามหมื่น ล้านนะนะครับ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ พูด future ไปเลยนะครับก็ถือว่า เราเนี่ย มีมุมมองที่อาจจะยังชะลอตัวอยู่นะครับถ้าเป็นมุมมองในช่วงต้นสัปดาห์นะแล้วก็เมื่อเช้า low ที่เจ็ดเก้าสี่เราให้ทำกำไรเป้าถัดไปสำหรับฝั่ง short นะที่เจ็ดเก้าสองเราทำกำไรไปแล้ว เป้าแรกเนี่ยที่แปดร้อยจุดนะเรา short ไว้สวยรอบนี้ที่แปดร้อยสิบห้านะครับแล้ว basis เนี่ยยังเล่นติดลบเยอะถึงสิบจุดนะเพราะว่ายังมีหุ้นรอปันผลเนี่ย มีหุ้นรอขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยอีกหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะหุ้นใหญ่นะครับ ก็ยังไงมุมมองยังเป็น trading short อยู่แล้วก็ตามทิศทางของ Fund Flow ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ตัวของ Market Beach เนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกเล็กน้อยนะครับมีหุ้นที่บวก นะครับ อยู่ สองร้อยสี่สิบสี่ ตัวมากกว่าหุ้นลบเนี่ย สองร้อยสิบสาม ตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าแหมมันก็สูสีกันเหมือนกันนะ ในช่วงนี้รวมทั้ง รวมทั้ง ตัว หุ้นที่แนะนำรายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ บี ที จี นะครับ ตัวนี้ก็ราคาปรับทำต่อเนื่องนะ แล้วก็ลงมาแตะแนวรับ สิบเจ็ด บาท เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ใกล้โลแล้วนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับ ถ้าตรงนี้ยืนได้เนี่ยแน่นอนมันน่าจะมีโอกาส rebound สลับเข้ามา แนวต้าน สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะ แล้วก็แนวรับ สิบแปดบาทห้าสิบ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหุ้น ฮ่องกงนะครับ แต่เรามี ดี อาร์ นะครับเสี่ยวมี่แปดสิบนะ เดี๋ยว นะครับ เสี่ยวมี่เนี่ยยังยังถือว่าราคาเนี่ยนะครับ ยังมี ทิศทางที่ ดีต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะ sideway สะสมกำลังมาสักพัก อันนี้เริ่มที่จะกลับมายืนเหนือ ยี่สิบสอง บาทได้นะครับ ก็ลุ้นนะครับไปทดสอบตรงบริเวณ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ ก่อน แล้วก็ ยี่สิบสี่บาทสิบ เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะ sideway up ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็น trading ซื้อไปนะครับ ใน การเก็งกำไรตัวของ ดี อาร์ ส่วน Stock Future นะครับ ผมมีมาให้เลือกนะ จะเป็นตัว เอส ซี จี พี นะครับ ตัวของ เอส ซี จี พี เนี่ย ราคาลงมาแนวรับ เส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันพอดีอ่ะตรงเส้นสีส้มนี้นะ มีโอกาสที่จะ rebound กลับนะครับ แนวต้านถัดไปก็ สิบแปดบาทหกสิบ นะครับ ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นเป้าใหญ่ๆแหละนะครับ ต้านแรกอยู่ สิบแปด บาท ก็ stop loss ให้ไว้ที่ สิบแปด สิบหกบาทสี่สิบ ก็แนะนำลองเก็งกำไรนะสำหรับตัว เอส ซี จี พี นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของค่าเงินบาทด้วยเช้านี้เงินบาทก็ยังไม่ไปไหนนะ ยังนิ่งๆ ยังซึมๆเล็กน้อยนะครับ เงินบาทอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสองเจ็ด นะ ไฮก็ สามสิบสองจุดสามห้า ไม่ได้เห็นเคลื่อนไหว แบบนี้นานแล้วเหมือนกันนะที่แกว่งแคบไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แกว่งอยู่ประมาณ สิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงสำหรับ ยู เอส ดี Future คนที่เทรดตัวของค่าเงินเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ให้ใจเย็นๆนะ แล้วก็ตั้งหลักตรงแถวบริเวณ สามสิบสองบาทสิบ ดีกว่านะครับ ไม่ต้อง รีบร้อนเข้าไป นะครับ เล่น แบบนับ trading เนื่องจากมันยังเคลื่อนไหวอยู่ตามโซนนะครับ รอลงมาโซนด้านล่างนะครับ เราค่อยซื้อขึ้นไปขายโซนแนวต้านด้านบน น่าจะได้ gap ดีกว่านะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะครับคุณเย็นจิตนะครับคุณดารานะครับ ก็ยังไงมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้นะครับทั้งหุ้นรายตัว นะครับทั้งตัวเทคนิคนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น future ก็ได้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับแล้วก็รวมทั้งตัวของ ดี อาร์ ก็ถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูต่อในส่วนของทองคำ ทองคำช่วงนี้นะครับยังเร่งตัวต่อเนื่องนะเมื่อเช้าเนี่ยผมยังเห็นนะเหมือนมีแรงขายทำกำไรลงมาย่อๆมาสามสี่สามเจ็ดนะนี่ขึ้นไปเนี่ย สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วขึ้นแรงมากนะครับตั้งแต่ ช่วงเปิดตลาดเนี่ยก็ถือว่ามีโมเมนตัมบวกนะแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านใหญ่ตรงบริเวณ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็อย่างที่เราเรียนนะอันนี้ก็ถือว่ามา มาอัปเดตให้ฟังนะครับในส่วนของทองคำเนี่ยจริงๆมันก็ มีนะประเด็นสำคัญที่เราได้มีการคอไปในช่วงก่อนหน้านะก็คือถือว่าช่วงนี้ถ้าเล่าให้ฟังก็คือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน สำคัญของบริษัทเลยนะครับหลังจากที่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสามสิบปีนะที่ตัวของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยถ้าเรามาดูยอดนะ ถือทองคำมากกว่าพันธบัตรสหรัฐเนี่ยสะท้อนกระแส de-dollarization นะครับ ที่ชัดเจน แล้วก็การซื้อทองเนี่ยพุ่งกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตันในช่วง ปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสี่ ถ้าย้อนย้อนหลังไปสักประมาณสามปีนะ ซึ่งก็เทียบกับค่าเฉลี่ยเดิมในปี ในในช่วงก่อนหน้านะที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตันต่อปีตรงนี้ก็ทำให้มันบ่งชี้แล้วว่าตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยมัน ถูกลดความสำคัญนะแล้วคนเนี่ยยังให้น้ำหนักไปที่ทองคำนะครับถือว่า เป็น debasement ที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับแล้วก็หนุนทองคำในฐานะ safe haven ด้วยนะครับสำหรับตัวของ จี โอ ยู ยี่สิบห้า เรามาดูกัน ถึง สามพันห้าร้อย แล้วนะ เพราะว่าทองคำเนี่ยไม่ได้มีหยุดช่วงเทรดกลางวันนะยังคงเคลื่อนไหวเนี่ยขึ้นไปถึง สามพันห้าร้อย แล้วก็ยังไงเนี่ยนะครับถ้าอิงจากตัวของราคา spot นะ จี โอ ยู ยี่สิบห้า ก็จะมีแนวต้านที่ สามพันห้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็น แนวต้านสำคัญเลยนะครับที่เราต้องจับตาดูเพราะว่าถ้าทองคำสามารถทะลุ สามพันห้าร้อย ไปได้เนี่ยก็จะทำ new high นะครับหลังจากที่มีการพักฐานมาเนี่ยโอ้ถ้าผมนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เดือนเต็มที่ไม่ไปไหนนะที่ sideway แต่สุดท้ายเนี่ยก็สะสมกำลังกันใหม่แล้วก็พยายามที่จะ shoot ขึ้นไปรอบใหม่รอบนี้อาจจะได้เห็นนะครับบริเวณ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ถือว่าร้อนแรงมากทีเดียวนะครับ จี โอ ยู ยี่สิบห้า เราแนะนำนะครับเมื่อเช้าลองไปแล้วก็ Let Profit Run ถือต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวของ Gold Future นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ทักทายเข้ามาทั้งใน Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับก็มาดูข่าวสารกันหน่อยนะครับสำหรับตัวของ ซี พี Extra นะครับ ก็ เผยว่าบริษัทย่อยเนี่ยนะครับเข้าซื้อหุ้นสามัญในบริษัท Renew Hope นะครับซึ่งเป็น บริษัทที่จัดตั้งในประเทศสิงคโปร์นะแล้วก็ประกอบกิจการลงทุนในบริษัทอื่นในรูปแบบในรูปแบบ holding นะครับ company นะครับ ที่ราคาเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ล้านริงกิตนะก็เทียบกับจำนวนเงินเนี่ยถึง แปดพัน ล้านบาทอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ใช้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็ถือว่า รูปแบบ หลักของเขาเนี่ยนะครับประกอบธุรกิจนำเข้าผลิตและจำหน่ายอาหารให้กับลูกค้ากลุ่มโรงแรมร้านอาหารค้าปลีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนับต่อยอด ของ ซี พี Extra เช่นเดียวกันนะครับราคาก็ rebound เล็กน้อยวันนี้นะครับยังไปไหนไม่ได้ไกลยังเทรดต่ำกว่า สิบแปด บาทนะครับก็ถือว่า ยังคงยังหาจุดกลับตัวไม่ได้นะสำหรับ ซี พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ บมจ.สยามราชธานีหรือ เอส โอ นะครับก็เผยว่าครึ่งปีหลังนะปี สองห้าหกแปด เนี่ยยังโตต่อเนื่องนะครับ ก็ มองเป้าปี สองห้าหกแปด เนี่ยเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดการรายได้อยู่ที่ สามพัน ล้าน นะครับ ก็ถือว่าบริษัทเนี่ยมองว่านักธุรกิจเนี่ยจะสามารถที่จะสร้าง S-curve ใหม่นะครับได้สำหรับตัวของ ธุรกิจ เอส โอ Next นะครับก็เน้นทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลนะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟตัว เอส โอ กันหน่อย ราคาก็ยัง sideway นะยังไม่ไปไหนไกลก็เคลื่อนไหวในกรอบก็ให้กรอบที่ สี่จุดสามสี่ ถึงบริเวณนะครับไฮนี้ก็ประมาณ สี่จุดหกหก นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Leo อันนี้ไซส์เล็กหน่อยนะ ระบุว่าทิศทางครึ่งปีหลังของปี หกแปด เชื่อมั่นว่าจะมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นนะครับจากการรับรู้โครงการใหม่ๆพร้อมทั้งเดินหน้าธุรกิจ Green Logistics นะครับ Logistics ให้บริการ อี วี Truck ด้วยนะครับตรงนี้ก็มองว่ารายได้รวมของปี สองห้าหกแปด เนี่ยก็น่าจะ เติบโตขึ้นได้นะครับ นี่ก็ Leo เนี่ยราคายังซึมไม่ไปไหนนะดูแนวรับตรงบริเวณสองบาทเนี่ยต้องหาจุดกลับตัวก่อนนะครับยังไงก็ยังไม่ได้มีสัญญาณซื้อนะก็ เป็นข่าวที่เรามาอัปเดตให้ฟังนะครับก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ เรามาตอบคำถามไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีคำถามแล้วก็ ส่งกันเข้ามานะครับคุณเย็นจิตคุณดาราก็ส่งกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ สวัสดีในช่องทาง YouTube ด้วยทุกท่านนะครับ ก็ มาดูนะครับในส่วนของ บี ดี เอ็ม เอส ไม้แรก ยี่สิบจุดแปด แล้วอยากรับอีกไม้รับได้ที่เท่าไหร่มาดูกันหน่อย ผมก็ถือว่าราคาเล่นแรงนะรอบนี้ขึ้นไปถึงเกือบยี่สิบสามบาทแต่ซึมลงมาผมว่าราคานี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่ามันก็ใกล้แนวรับตรงโซน ยี่สิบจุดหก ถึง ยี่สิบจุดแปด เนี่ยถ้ายืนได้คงไม่น่ากลับมาที่ ยี่สิบ อีกรอบนะครับก็ผมว่าอีกไม้เนี่ย รอดูสักนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้ายืนได้เนี่ยผมว่าอีกไม้หนึ่งน่าจะเข้าสักประมาณ เกินยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะเกิดสัญญาณกลับตัวพอดีนะครับก็เข้าตรงยี่สิบเอ็ดก็ได้หรือถ้ามันถอยลงมาจริงๆรับอีกทีหนึ่งประมาณยี่สิบนะครับผมว่าราคานี้ถือว่าค่อนข้าง safe ในเชิงเทคนิคนะเพราะว่ามันใกล้แนวรับก็ถือว่าถือต่อนะครับถ้ายังไม่หลุด low low มันคือ สิบเก้าบาทแปดสิบ ยังไม่น่ากลัวแต่อย่าลืมก็ตั้งจุด stop เอาไว้ก็จะช่วยได้นะครับ อ่าแล้วก็กลยุทธ์ทองแท่งเหรอ ผมดูเมื่อเช้าเนี่ย Gold Line Future ที่อ้างอิงกับ spot เนี่ยบวกไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี เอฟ สิบ Series V ยี่สิบห้า เนี่ยบวกไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นได้ว่า Series V เนี่ยซึ่งเป็นอิงกับทองคำแท่งเนี่ยมันบวกได้น้อยกว่านะครับราคาทองในประเทศวันนี้มันทะลุ ห้าหมื่นสามพัน ไปแล้วนะครับผลกระทบ ของค่าเงินบาทแข็งค่ามันก็จะส่วนหนึ่งนะครับทำให้บวกได้ไม่เต็มที่แต่ผมบอกเลยว่าในรอบนี้ถ้าทองคำแท่งนะเก็งกำไรรอบนี้คงต้องมีติดไว้นะครับรอย่อก็ผมว่าประมาณ ห้าหมื่นสามพัน หย่อนๆเนี่ย ก็อาจจะซื้อไปสักไม้หนึ่งนะครับดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีความไม่แน่นอนนะ เราก็อาจจะตกรถได้เหมือนกันเพราะว่าราคารอบนี้อาจจะพุ่งเกิน ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สำหรับตัวของ ทองคำแท่งนะครับมาตามด้วยต่างชาติ long หรือ short ต่างชาติเนี่ย short เดือนที่แล้วเนี่ยสำหรับ SET ห้าสิบ Future นะ อยู่ประมาณ สามหมื่น สัญญาเกือบๆนะครับซึ่ง ก็ไม่ดีต่อ ภาพรวมของ SET กับ SET ห้าสิบ เท่าไหร่ส่วนต่างชาติในหมวด Metal Future เนี่ยไม่ได้ action อะไรออกมาที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับอาจจะดูอิงไป ไม่ได้มากแต่ว่าถ้าจะบอกว่าจากรายงานจาก ซี เอฟ ที ซี สหรัฐเนี่ยเขามี long นะครับ position เพิ่มขึ้นมานะครับ นับเล็กน้อยนะครับประมาณ สองแสนสี่หมื่น นับสัญญาแต่ว่า Gold Future นะครับตัวของ Contract Size เนี่ยเขาใหญ่กว่าประเทศไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ซี บี จี แนวรับต้านนะครับ ยังส่งกันเข้ามาได้นะฮะ ก็แนวรับเนี่ยโอ้ห้าสิบบาทเลยนะครับพยายามยืนอยู่ถ้าไม่หลุดเนี่ย ถ้ายืนไม่ได้ก็จะโลเดิมอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า แต่ผมว่าตรงเนี้ยมันเริ่มเห็นแท่งเขียวแล้วเริ่มตีกลับยืนเส้นห้าวันเนี่ยน่าจะมีจังหวะ rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับแนวต้านก็ห้าสิบสามบาทสลึง นะครับ คุณแก้วใจนะครับสามตัวเลยนะครับ มี อาร์ ซี แอล ตรงนี้ก็ชนไม่ผ่านตรงเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะแนวต้านก็ยี่สิบแปดบาทนะครับแนวรับยี่สิบหกบาทห้าสิบนะใกล้ๆโล ของเดือนที่แล้วนะครับยังไงก็เน้นตั้งรับดีกว่าผมว่าอาจจะยังไม่ได้รีบไปนะครับสำหรับ อาร์ ซี แอล ทรงมันก็แบบเหมือนกับ rebound ไปแล้วก็ลงมาสร้างฐานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซี พี อาร์ นี่จะเป็นตัวเล็กหน่อยนะ สายซิ่ง นะครับก็ยังไงตัวนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงแบบขึ้นมาแรงแล้วนะครับเราก็ไป peak ตรง สามจุดแปดหก ลงมาเนี่ยผมว่าเน้นรอบนี้อาจจะต้องตั้งรับหน่อยสามบาทสิบสองตรงเส้นยี่สิบห้าวันนะถ้าเป็นขาขึ้นจริงพักลงมาก็ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่าเส้นยี่สิบห้าวันนะแล้วก็จะ rebound กลับไปสูงกว่าเดิมนะครับยังไงก็รอดูจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับแนวต้านก็ตรง high ตรงนี้ สามจุดสี่หก นะครับ บี เอช บำรุงราษฎร์ ทรง ถือว่าบำรุงราษฎร์เนี่ย ก็พักเหมือน บี ดี เอ็ม เอส เลยนะครับแต่ก็เนี้ยยืนพยายามยืนเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็แข็งกว่านะสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยเพราะว่าถ้าปรับฐานจริงๆไม่ควรหลุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทซึ่งเป็นเส้นยี่สิบห้าวันถ้าหลุดเนี่ยก็ต้องระวังการ ผมก็เสียวการจบจบรอบฟื้นตัวเหมือนกันนะต้องระวังลงมาปิดแกลบที่ แถวแถวบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบสามถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะตรงนี้อาจจะต้องติดตามใกล้ชิดนิดนึงแต่ส่งผมว่าน่าจะยังสร้างฐานได้นะน่าจะยังเอาอยู่นะครับ คุณดาราถามตัวของ พี เอส แอล ตัวนี้พื้นฐานเรามองว่าเป็นโอกาสนะเราก็น่าจะมีโอกาสฟื้นอยู่นะครับมองแนวรับเนี่ยก็แถวเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันตรงแถวบริเวณหกบาทสามสิบ ตรงนี้น่าจะพอตั้งหลักยืนได้นะครับหกบาทสามสิบเนี่ยถ้ายืนได้เนี่ยก็มีลุ้นกลับไปเส้นสองร้อยวันตรงหกบาทเจ็ดสิบผ่านได้ก็หกบาทเก้าสิบนะถ้ามีก็ตั้งรับถ้ามีถือต่อถ้าไม่มีตั้งรับนะครับตรงบริเวณที่ผมบอกไว้หกบาทสามสิบห้า หกบาทสี่สิบเนี่ย พอไหวอยู่นะครับ คุณดารา คุณสุชาดาถาม เอ็ม ที ซี นะ ก็น่าจะติดตาม กันใกล้ชิดนะ ว่าแนวโน้มเป็นยังไง นะครับในช่วงนี้แต่ผมบอกคุณดาราตัวของ เอ็ม ที ซี เนี่ยยังไงก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นนะในช่วงนี้ดอกเบี้ยขาลงที่ตอนนี้ปรับลงมาทำให้ตัวของ นะครับ ตัว cost ของ เอ็ม ที ซี เนี่ยมัน มัน drop ลงมามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับสำหรับตัวของผลประกอบการก็ยังไงแนวรับที่ สามสิบห้าจุดห้า ลงมาแถวเนี้ยผมว่าตั้งรับได้นะครับแล้วก็ดูไปขายตรงบริเวณ สามสิบแปดจุดห้า แนวต้านถัดไปก็ สี่สิบเอ็ด สลึงนะครับ แล้วก็ G นะครับ จี เอฟ พี ที นะครับ แนวรับอยู่ เก้าจุดหกห้า นะแนวต้านอยู่ เก้าจุดแปดห้า แล้วก็ สิบ บาทแต่ผมว่าลงมาแนวรับตรงนี้ผมว่าน่าสนใจสำหรับ จี เอฟ พี ที นะครับเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยหุ้นกลุ่ม เกี่ยวกับ เกี่ยวกับหมูไก่เนี่ยราคาก็ถือว่าขึ้นไปแรงในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ซื้อกันไม่ทันนะนี้เริ่มปรับฐานลงมาให้ตั้งรับแล้วนะครับยังไงคุณปามี่ก็ถือได้นะครับ สำหรับตัวของ จี พี ที นะพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยตอนนี้ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะก็ มีคนติดตามกันหลายคนนะก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมองว่าทาง พรรคส้มนะจะยกมือให้กับพรรคไหนนะครับระหว่าง พรรคเพื่อไทยนะครับช่วยกดหนึ่งมาหน่อยนะครับอยากเห็นเหมือนกันช่วย กดหนึ่งมาหน่อยใครมองพรรคเพื่อไทยมานะครับไม่ได้แบ่งข้างนะแต่เราแค่อยากจะรู้ว่าทุกคนคาดการณ์ไปในทางไหนนะครับเราพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นเบอร์สองนะยังไงก็ช่วยกดกันเข้ามาหน่อยนะครับก็จะได้รู้ว่ามุมมอง มองกันยังไงบ้างนะครับ ต่อคำถามใน YouTube กันต่อนะครับมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้ตัวของ บี ที เอส นะ รับได้ไหม ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรับมีดตอนนี้ มีสายโทรเข้ามาเยอะมากนะครับโล ในรอบสิบห้าปีนะสำหรับ บี ที เอส ไม่ได้เห็นราคาสามบาทนี้นานมากๆนะครับตั้งแต่ย้อนกลับไปเนี่ยปีสองพัน เก้านะครับย้อนกลับไปปีสองพันเก้าเลยไม่ได้เห็นราคานี้นะครับซึ่งยังไงแนวรับสามบาทถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นต่ำกว่านี้ด้วยนะครับ มีโอกาสลงไปถึงสองบาทแปดสิบหกอันนี้ผมได้ดูเอาไว้เหมือนกันนะครับ ส่วน ตัว แลนด์เฮาส์นะครับต้านก็ อยู่ที่บริเวณสี่บาทแปดตังค์อันนี้ก็เป็นต้านรับก็ สามบาทสี่สิบแปดผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสังหาหนึ่งที่เริ่มสร้างฐานได้ดีแล้วนะถ้าหย่อนลงมาแนวรับแนวน่าสนใจนะครับก็ดูสะสมตรงแถวกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยประมาณ สามจุดเก้าสอง แถวนี้รับได้นะครับ พอรับได้อยู่นะครับต้านไปขายอ๋อถ้าดูเล็งๆจะไปขายเนี่ยก็ดูต้านใหญ่ก็สี่บาทสี่สิบมาตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันตรงนี้นะครับ ซี เค พี เข้าไหม หย่อนลงมาแนวรับสองบาทเจ็ดสิบก็ถือได้นะครับสำหรับ ซี เค พี นะครับ อ๋อน่าเข้าหรือเปล่า โอ้ตรงนี้มันแนวรับพอดีถ้าดูวันพรุ่งนี้ยังยืนได้ผมว่าตรงนี้น่าเข้านะครับแต่ถ้าหลุดลงมาขอเลื่อนลงมาที่สองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ไปขายแนวต้านนักสองบาทเจ็ดสิบหกนะครับแล้วแถวสามบาทน่าจะพอมีลุ้นนะเดี๋ยวขอดูอีกวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้ วันนี้แดงลงมาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเสียบเข้าไปนะครับผมมีคุณดาราเลือกหนึ่งนะ มีสามไม่เลือกใครด้วยนะฮะ มีฝากกดเข้ามาอีกนะครับก็ ที เอฟ จี ราคาน่าสนใจไหมมีย่อแล้ว ที เอฟ จี เนี่ยผมว่าอาจจะมี sell on fact ลงมานะถ้าย่อลงมาเนี่ยวันนี้เดี๋ยวดูถ้าวันนี้กลับไปยืนห้าบาทได้วันนี้ผมว่าราคาน่าจะ เริ่มประคองตัวแล้วผมว่าตรงแถวนี้รับได้แต่ถ้าดูแล้วอาการบ่ายเนี่ยยืนห้าบาทไม่ไหวนะแล้วเริ่มถอยลงมาต่อเนี่ยว่าตั้งรับรับรับลึกลงไปหน่อยสักประมาณ สี่จุดหกศูนย์ นะก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่าตัวนี้ช่วงนี้หุ้นกลุ่ม นะครับหมูไก่เนี่ยลงมาหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวของ โฮมโปรเข้าได้ไหม นะโฮมโปรเนี่ยวันนี้เบรกขึ้นมาโหค่อนข้างแรงนะวันนี้หุ้นกลุ่ม commerce มาหมด ขอตั้งรับหน่อยเพราะว่าวันนี้เล่นขึ้นมาแรงเนี่ยโฮมโปรเล่นแรงทีไรก็จะมีจังหวะย่อนะ รอตรงเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันตรงแถวสองบาทสามสิบนะครับอยากให้ตั้งรับอย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งติดเครื่องอย่าเพิ่งเหิมตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะ เอ ไอ ที แนวต้านก็ห้าบาทนะตรงแกลบที่เปิดไว้แล้วก็แนวรับเนี่ยสี่บาทแปดสิบถ้ามีอยู่ก็ยังพอถือลุ้นได้ถ้าไม่มีรอตั้งรับที่แนวรับดีกว่านะครับยังไม่ต้องรีบร้อนหลายๆตัวก็พักตัวนะครับมีคุณปิญญากดสองมานะครับก็ยังไงไม่ว่าจะหนึ่งหรือสองนะขอให้การเมืองบ้านเราเดินต่อไปได้นะครับเราก็ไม่เกิดสุญญากาศ นะครับก็มาลุ้นกันต่อแล้วก็พบกันใหม่ได้ในการไลฟ์สดวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ